ว่าเต้ามือเอื้อนเสียดายเสียใจไปหลังเสียใจไปหลังผู้ที่ฟังลำน้อยไม่ได้ฟังลำคอยเสียปีก็บ่เปิดบุญเด้อแม่บุญจะเกิดจังพอเห็นข่อยเดือนงามพุ่นละมาฟังโยนนี่ผู้มาฟังโยนนี่บ่ได้แม่บุญหลายคนนั่งเดือละมาคิดเสียงได้ผู้บ่เห็นลอดคุณบ่ได้ยินคำเว้าอีกจักหน่อยไกตัวมูเจ้ารับคืนละไปเปลี่ยนผู้โยเฮียนกะให้พ่อเห็นหน้าสู่คนไปเล่นน้องได้มาพบมาพ่อละพ่อแม่ละบุญตาละจะมาละฟังสักจะมาละฟังสักบ่ได้เรื่องเบิ่งนี่เรื่องลังที่นี่ผู้เวลาข้างฟังกันอย่าได้ปากชิมบึงเด้อบึงยาเต้าสั่งหานหน้าพาผลทนถูกสั่งทนถูกสับบ่แหลกกันเผาหัวอดทนเด้อทนเด้อเสียวทวนละผู้แลละซ้ำตังมาพักกันไปนะครับผู้เจ้าละแกงเบิ่งคำไปทางข้าพเจ้าแกงเบิ่งคำจากแต่ผมมันลำตึงพองนกพองว่าเอาเอิ้งต่างพองขอจนตาสัวแม่นหมอรอดเอาจนเบิดดินออกได้รู้ออกจนอีพอเองออกจนอีพอเองจะได้ลงคำเบาบาดนี้สมใจจนละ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 อย่างละขมาก่อนว่าลำไม่บ่เจอทุกทุกสิ่งทุกทุกสิ่งพระได้ละวางไปหมดให้คนที่เรื่องทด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 ว่าลำวันนี้ผู้ใดดีละบ่แม่นเหตุถึงให้สาธายาพอเอาละนอนให้ดีให้ลืมไปให้ดีให้ลืมไป มาฟอดข้างหน้าได้ไหมครับเพียฟอดตากแดดเนี่ยมาตั้งหน้า เอามาอีกจักหลังเนี่ยเปียงหละเต้นห้องกันได้ เอาล่ะเพื่อมายกเลี้ยงแห้งมาลายโอ้โยโหเฮ็ดตามเหตุที่เมียจังได้เกียรตามข้องของหมอลองหมอลำผู้ใดกะสร้างความไกลไปบ่ได้ขันขึ้นห่านสูงขันลงห่านต่ำต้องระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์คุณบิดอนมารดาผู้ประสิทธิ์ประสาทวิสาความรวยแก่หมอลองหมอลำนี่ไหลแม่คำโบราณเพิ่นว่าเจียมเถียเท่าเจียมเจ้าเยินจ้าเป่าเบิ่นโตเป็นคนพนหน่อยกันสิโศกเสียงต้อยขันสิโศกสิต่อยต้องมีโครมิงบาต้องกราบไปเว้าหาเถิดทูนมันจังแม่นธรรมดาดอกแม่ลูกเต้าลืมคุณพ่อลืมคุณแม่เพิ่นว่ามันบ่นี่ลูกศิษย์ลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกเฮ็ดหน้าเนี่ยก็ต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีหน่อยมีหลายคนดีไปใส่กับบ่ตายดอกน้อแม่คนดีไปใส่กับบ่เอิดตั้งแต่หมู่จ้าโสเป็นคนโลผิดเหตุผิดข้อให้ไปตามทำน้องอาจารย์สอนและอาจารย์บอกถ้าเป็นคนปอกลอกว่าบ่มีอาจารย์เพิ่นว่าเลี้ยงน้ำพอเพิ่นว่าพอน้ำผู้ผู้ใดรู้ผู้นั้น ได้ ทุนไว้จังแน คุณครูอาจารย์สอนลูกศิษย์รู้จักนั่นรู้จักนี่ทุกทุกอย่างบ่เคยเสียส่วนผู้ขาบ่มันเสียลืมผู้บ่มันเสียลืมผู้เสียเถิดทนบูชาไว้ ยังไปหางามงามแต่เจ้ากระไดหมอลำทุนนิสาว่าท่านได้รับได้นอนจะเตียจุดนั้น
อยากนอนมื้อไปงานมา
ก็จะว่าไปน้ำกันกับข่อยนี่เต ไปล่ำอยู่น้ำพ่องนี่แม่เมื่อคืนฮอดบาดนอนจะได้กะนอนบ่หลับบัดเสียมาหลับบัดรถจอดจึ๊กว่านี่ต้องคอยหลับปะเนี่ยเปียค่อยเปลี่ยนสั่น มันเคยนอนยำมือเวียนเนาะหาว่าเป็นอย่างดอกสู่ไปทลาชีวิตเฮาเส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกกุหลาบดอกหมอลำสุนิสาเสียงเลไล สู่ทันตัวเกิดเพียงคนมาบ่ได้คิดยากดอกแนวมูนี่เจ็บกะล่าบ่ได้แม่ไข่กะล่าบ่ได้ ป่วยกะล่าบ่ได้ค่าสายนำเกียกะล่าบ่ได้แม่ต้องมาคือเก่ามีอย่างเดียวสีสีล่าได้ก็คือลมทวนลงเท่านั้นล่ะ <laughs> อ้าวพอเป็นอย่างดอกน้องแม่เนาะธรรมดามนุษย์สารโลกดอกอายกแหลกแหงหมานผ่านไปว่างหันนี่แม่นไหลอ้อยโคสิทธิ์นำพอก่อนำคู่แล้วบัดนี้หันมาหาไฟประคับประคองจังหน่อยซะก่อนโอ้บ่พอกันโดนกับน้องเฮาก็ได้ ไปลองไปล่ำมาเมื่อคืนก็ว่าแม่นโดนอยู่หลังมาล่ำย่ำมือเว้นเนาะแม่เนาะสัวสิพ่อกันมาบัดนี้พ่อนาเจอตาเห็นกันไหม